สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูเปิ้ลกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะครูเปิ้ลจะมีเพลงเกี่ยวกับหน้าที่ของเด็กค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ในเดือนมกราคมนี้จะมีวันสำคัญอีกหนึ่งวันค่ะ คือวันเด็กแห่งชาติค่ะ นะคะ จะเป็นเสาร์ที่2ของเดือนมกรานะคะ ในสัปดาห์นี้ครูเปิ้ลก็เลยมีเพลงหน้าที่ของเด็กมาให้เด็กๆฟังและปฏิบัติท่ารำกันค่ะนะคะถ้าเด็กพร้อมแล้วเดี๋ยวให้เด็กไปฟังเพลงกันก่อนเลยค่ะ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน
ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้าน
แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา
10 ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา
ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาป โทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่
เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
ค่ะเมื่อกี้เด็กๆได้ฟังเพลงไปแล้วใช่ไหมคะ หน้าที่ของเด็กมีทั้งหมด 10 ประการหรือว่า 10 ข้อนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะไปทำท่าเดี๋ยวครูเปิ้ลจะทำท่าให้เด็กดูก่อนทีละท่าทีละข้อนะคะว่าเขาทำท่าอย่างไรบ้างนะคะ ท่าแรกให้เด็กพนมมือไว้ที่หน้าอกของตัวเองนะคะ แล้วซอยเท้าค่ะ ซอยเท้าพร้อมพนมมือนะคะ เด็กเอ๋ยเด็กดีให้เด็กใช้มือซ้ายของตัวเองนะคะ จีบที่อกค่ะ เด็กเอ๋ยเด็กดี มีหน้าที่ 10 อย่างด้วยกัน 1. นับถือศาสนา 2. รักษาธรรมเนียมมั่น 3. เชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ 4. วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน 5. ยึดมั่นกตัญญู 6 เป็นผู้รู้รักการงาน 7 ต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่ค้าน 8 รู้จักออมประหยัด 9 ต้องซื่อสัตย์ตลอดกาล น้ำใจนักกีฬากล้าหาญ ให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา 10 ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนา จะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ เป็นไงบ้างคะเด็กๆยากไหมคะ อันนี้ครูเปิ้ลบอกแต่ละท่าให้นะคะว่าเราทำแบบไหนนะคะ อันนี้เด็กๆได้แล้วนั้นเดี๋ยวเรามารำไปพร้อมกับเพลงได้เลยค่ะ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน
ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้าน
แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา
10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้ว่าบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
ค่ะเด็กๆคะถ้ารำเพลงเด็กเอ๋ยเด็กดีเราจบไปแล้วค่ะนะคะเด็กๆลองฝึกดูนะคะลูกนะคะไม่ยากนะลูกนะลองฝึกดูแต่ละท่านะคะค่อยๆทำไปนะคะในรอบนี้นะคะจะมีท่ารำผสมเข้าไปค่ะคือการจีบปกหน้า นะคะการจีบปกหน้าการจีบตัวเราเข้าที่หน้าอกของตัวเอง ท่าไหว้ ท่าอายคือท่าแตะแก้ม นะคะอันนี้คือท่าเขียนหนังสือ เด็กๆใช้มือหนึ่งแบมาอีกมือหนึ่งเป็นท่าจีบคล้ายๆเป็นดินสอนะลูกเหมือนเราเขียนหนังสือบนกระดาษเห็นไหมคะใช้ดินสอเขียนไปในท่ารำเห็นไหมลูกเห็นไหมคะแข็งแรง แข็งแรง นะคะ จะมีท่ารำซึ่งมันจะยากขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะครูเปิ้ลขอให้เด็กฝึกซ้อมไว้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในห้องซูมนะคะลูกครูเปิ้ลฝากเด็กไว้เท่านี้นะคะ หน้าที่ของเด็กมีทั้งหมด 10 ประการค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันค่ะ บ๊ายบาย